อาราบูลาบูลาลาบูบู
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับลุงเปิดกล่องเหล็กในลุงน่ามีอยู่ครับในตัว
เปิดไปแล้วเปิดไปแล้ว
เก็บให้
ไอชิโร่มีรถยังกูแลกรถได้หลายคันจัดเลยนะ
เดี๋ยวมีไอ้รถเก่ายังขายไม่หมดเลยครับลุง ผมกด
ไม่แต่รถคันนี้มันดีมากเลยนะเว้ย ไอ้คันนี้กูมีดีมากเลยนะ
ยังเหลือ สี่ห้าคันเลยลุง
ควยรถประมูลเราไม่มีสักคันเลยเหี้ยเขาประมูลทีควยกูแทบจะไม่อยากเข้าเลยสัตว์ เดี๋ยวต้องมาส่งเงินแก๊งละเดี๋ยวเริ่มเก็บเงินแก๊งแล้วมาชิโร่ เก็บเงินแก๊งละวันละ500,000ไหม
วันละ500,000ก็ได้นะลุง
ก็เหี้ยแล้ว
ไฟฟ้ามันราคา แพงอยู่ครับช่วงนั้น
ใช่เหรอวันละ500,000นี่ไม่ตายกันเลยเหรอไอสัตว์วันละแสนนี่ก็มีปัญญาส่งแล้วนะ
ผมดูราคาไฟฟ้าก่อน
กูตีติดแล้วอะ
ผมลืมไป500,000ตาย
กูตีติดทีเดียว
เอาลุงแล้วผมรับมาตั้งเยอะ
แล้วมึงไม่ตีอ่ะไอสัตว์
ผมติดแล้วครับลุง
กี่ที
ผมตีไปสี่ที
โอ้ยเหี้ยทำไมมันง่ายจังอะ
แล้วคนอื่นเขาตีเกือบร้อยกัน
มันกด ไอ้ back กลับไม่ได้วะคือเหี้ยอะไรวะ
กด enter ลุงที่เราของเมืองเรากด enter ลุง แล้วใส่เลข
enter เหี้ยอะไรวะอ๋อไม่กูจะกดปิดอะจะปิดอะ
ไอตัว K ป่ะครับของลุงน่าจะตัว K
K ก็เหี้ยละ
F5
เออได้ละโอเค ไอ้เหี้ยไปดูเมืองนู้นมากดเมืองเราไม่เป็นเลยสัตว์ เลขอะไร
561ครับ
แม่มึงก็ไอ้นี่ก็ได้มึงก็ไปให้คนที่ยังไม่มีไปตีเลย
โอ้
มึงก็ดัน
พี่มาดีครับพี่มาดีเขาจะตี100 ทีแล้วครับลุง
เออให้มาดีไก่พิงอะ
ได้ครับ แล้วผมรับมาให้ลุง100 ที
เออมึงก็ไปดันในมาดีไก่พิงอะ
ได้ครับ
หนึ่งนะแต่กู กระเป๋า story มึงเอากระเป๋าสตอเอ้ย เอาห้ามาดิเอาห้าอย่างเดียว ไปแลกห้าไว้เฮียแม่ง เกาะใช้เยอะ เชียดยันวะน่ะ
มีอยู่161ครับ
ไอ้สัตว์
แต่3กับ4ก็มี
เนี่ย
ดีครับ
มีเยอะมากเลย
มันอันละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือน
โอ้ขอโทษครับ
อาวุธขายบ้างคะ
ตอนนี้แก๊งเราขาด5เนาะ
ไอ ไม่ถึงอะไรครับ
แก๊งเราขาด5เพราะมันเพิ่มสล็อต30แล้วปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ขาที่รัก
เอ้ยพี่ผู้หญิงเปิดวงกระซิบให้หน่อยได้ไหมครับแป๊บนึง
ไปไปเสร็จละ
ครับ
ไอ้เฮียนี่ไงเจ้าของ RX7 นี่ไงใช่ปะวะที่กูจะเอาอ่ะ
ลุง ลุงคันนี้ลุง
ใช่ปะ ไอ้เฮียเจ้าของ RX7 คันนี้ปะที่กูจะเอาอ่ะ ใช่ปะ
น่าใช่น่าใช่ครับ
มึงว่าถ้ากูขับคันนี้มันเฟี้ยวปะ
เฟียวครับลุง
เออแป๊บนึงเด้มึงจอดเด้สัตว์นี่แหละไอ้เฮียนั้นแหละกูว่า เฮ้ยเจ้าของ RX7 น่ะ ฮัลโหลเจ้าของ RX7 มึงอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลเจ้าของ RX7 อยู่ไหนวะ
ข้างนอกเราดู ครับใครเจ้าของรถ RX7 ไหมครับ
อะไรนะครับ
เนี่ยจะใครเป็นเจ้าของครับคันเนี่ย
เจ้าของ ใครเป็นเจ้าของวะ
เขาใส่เสื้อแดงเลือดหมูอะพี่
แดงเลือดหมู
เสื้อแดงเลื่อนหมู
โน่นโน่นอยู่บนตู้อะครับอยู่บนตู้น่ะบนตู้แดงอ่ะบนตู้แดงอ่ะ
เฮ้ยมึงคือเจ้าของ RX7 ป่ะ ใช่ป่ะมึงคือเจ้าของ RX7 ใช่ป่ะ
คันไหนครับคันข่าวเหรอครับ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ที่มึงมากับหญิงป่ะ
ใช่ใช่มากับน้องครับใช่ครับ
น้องมึง น้อง
เออคุยกันนะคุยกัน
มึงว่าไงวะชิโร่
ก็พูดไปเถอะครับว่าเป็นแฟน
ไม่ไม่ไม่ผมคุยกันเฉยๆครับ
มึงว่าไงวะ
วันนั้นที่ว่าผมให้เบสวันไปคันเพราะว่าเขาจะไปรับหมีพอดีรถหมีเขาหาย
มึงมีเงินเท่าไหร่อ่ะในตัว
ตอนนี้เหรอครับ
ผม
ผมมาเหรอเดี๋ยวใคร
ใช่ แล้วรอบ
ตอนเนี้ยผมเพิ่งใช้พี่ผมไปอะพอดีผมประมูลมาอีกคันหนึ่งครับ
โอ้ ประมูลอีกคันมาเท่าไหร่ครับ
181ครับ
โอ้โห นี่ เจอแล้วดิ
กูเจอแล้วว่ะ
เจอแล้วดิ
ตอนเนี้ยผมจะหมดแล้วลุงเพราะว่าผมจะหาซื้อกล่องจูนไปจูนอีกคันหนึ่งครับ
มีแกงไหมครับ
เป็นประชาชนครับ
อื้อหือเหมาะสมอะไรขนาดนี้
กูมีกล่องจูนขาย มึงสนใจหรือเปล่าล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องทยอยให้นะลุงเพราะผมเพิ่งใช้หนี้แกไป10M อะพี่ผมยืมมาตอนนั้น
เอางี้ กล่องจูนกูแลกกับ RX7
ฮะ แลกกับคันนี้เลยเหรอครับ
มึง ใช่มึงสนใจหรือเปล่า
ลุงอ่ะง่ายๆลุงผมบอกเลยว่าไอ้คันใหม่อะที่ผมจะไปเอาอะ
อ่า
ผมอะต้องเอาเข้าแก๊งอะคือมันต้องเป็นชื่อแก๊งอะ
แก๊งใครวะ
ถ้าสมมติผมเข้าแก๊งไหนก็คือต้องเป็นชื่อแก๊งนั้นนะเพราะประชาชนมันถือได้แค่
นั่นแหละ
คันเดียว
นั่นแหละ
แต่มันไม่ใช่คันนี้คันนี้คือชื่อผมครับ
มึง นั่นแหละมึงสนใจหรือเปล่าล่ะก็มึงเข้าแก๊งกูมึงเอาคันนั้นให้กูแล้วมึงก็เอา
อยู่กันยาว
ได้ได้ได้หมดครับลุง
คันนั้นเข้าแก๊งงั้นปะไปเลยชิโร่ปะ
ไป
แต่ว่า ผมไม่รู้พี่ตะวันอยู่ไหมอะผมจะไปเอาคันใหม่อะครับ
โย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 
โอ้อยู่อยู่แล้ว
โย มึงเชื่อในพรหมลิขิตเว้ย
ไม่ให้เจอกันอำนวย
จริงๆ
เดี๋ยว
ถูกครับ
มึงเชื่อในพรหมลิขิต
ครับได้ครับ
ถูกครับ
ปะ
ไม่มีอะไรเหมาะสมครับถามว่ามีแกงไหมประชาชนครับลุง
ก็เดี๋ยวถ้าไอ้เหี้ยนี่ตายมรดกของมันก็ตกอยู่ที่เราชิโร่มึงไม่ต้องกลัว
ใช่ครับลุงแล้วก็ได้ไอเซเว่นแบบฟรี
<laughs> ได้รถมันด้วยอีกคันหนึ่ง
ๆใช่ครับสองคันรถประมูลไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs>
มันโดนเราหลอกแดกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอ้ยลุงแต่ผมว่าผมลิขิตนะครับ
เออ
ไม่มีแก๊งด้วย
ใช่เฮ้ยมันไม่มีนานจัดเลยเหี้ย
โอ้โห
2-3 เดือนน่ะตอนที่กูถามมันรอบก่อน2
ใช่ครับ
เดือนแล้วมั้งไอ้สัตว์
แต่พอลุงถามได้ครับลุง
เฮ้ยได้แล้ว โมชิโมชิ อาโมชิ อาโมชิโมชิ ฮัลโหล
ลุงครับ
ว่าไงครับ
คือ ลุงพอคุณลุงพอจะมีแร่สีแบ่งขายให้ตีไหมครับ
มีทุกอย่างเลยครับมี100 กว่าชุดครับผมตีวอลทีเดียวติดครับ
ขอ
ตอนนี้
ขอซื้อแร่สีหน่อยได้ไหมครับ
อยู่อำนวยครับ
แรอำนวยครับอันนี้ทำแรอำนวยอะครับลุง
ก็อยู่อำนวยครับมาสิครับ
ได้ครับ
ลุงใครครับคน
อะไรนะ ไอ้เคี้ยที่ตีหัวกูไงไอ้สัตว์ขี่รถคันเนี้ยไอ้เคี้ยที่ตีหัวกูปะเนี่ยไม่ใช่ไอ้เคี้ยหาร
ห้อง ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ครับลุง
เฮ้ยแก๊งมึงไอ้หารมึงเช็คชื่อดิไอ้เคี้ยเป๊ปมันออกจากสมาคมเช็คชื่อแล้วไอ้สัตว์ มึงดูดิว่าแก๊งเรามันหายไปกี่คนวะไอ้เคี้ยมี25 คนอะ
โอ้
แมรี่เรามีชื่อสล็อตคน
หายไปหมดเลย
วอลเลขอะไรวะ
1.0ไหม ไอ
9954ครับ
ใช่ มีชื่อคน 1.0ไหม
ไม่ตอน
เย
ว่ามีใครบ้าง้
ตอนนี้มัน
เย้กูมีวอลแล้วกูมีวอลแล้ว
30สล็อตนะลุง ลุงตีกี่ทีอะ
ที่เดียว
ที่เดียว
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยอันนี้กูเกิดวอลมึงได้ยินกูคุยปะเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> ผมตีสองที
ได้ยินครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเคอ๋อมันคุยตรงนี้ก็ได้โอเค มา ตะวัน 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 เอาคนเข้าแก๊งครับ
สวัสดีครับ
เอาใครเข้าแก๊งเอ่ย
ไอหัวเท้าเนี่ยครับ
แล้วรถคันใหม่ผมยังไม่ได้เอากับพี่นะ
อันนี้
เอาเลยไหม
รถเอานี่จะเป็นนามตัว
ได้
JK เลยครับ
อันนี้เวลาว่างมี 100 เปอร์ถูกเลยไหมครับ
ถ้าเป็นนำใน JK ต้องติดต่อลงกับ GC เลยนะอันนี้
ได้ครับ
โอ้โหพร้อมรันด้วย
เฮ้ยพร้อมรันนี่เราได้คนพร้อมรันมาละ
แต่ลุงผมเสียดายอ่ะเพราะมันไม่ใช่
จะได้อะไร
R34 อ่ะ
เออเดี๋ยวมันมาค่อยเอาไอ้เหี้ยไม่ต้องซีเรียส เนี่ยรอบเนี้ยกูเก็บเงินไว้ละ1,000 ล้านเพราะว่ากูตุนไว้ไงกูตุนไว้ยันกูไม่ได้ประมูลแบบ 4-5 รอบอ่ะตอนนี้กูเก็บได้1,000 ล้านแล้วอ่ะรอ34มาคันเดียวเลย กูแล้วกูบอก
ลุงน่าจะได้ประมูล
เอาง่ายว่า
แล้ว
ประมาณ
ใครสู้
กูใส่ 1,000
สามรอบ
รอบหน้าโดน
ล้านอ่ะ ใช่กูใส่ 1,000 ล้านเลย
ถูกครับลุง ถูกครับลุง
ผมก็กระเป๋าเลข13ครับ
ลุงบอกเขาด้วยครับขาดอีกประมาณ900กว่าล้าน
อะไรอ่ะอ๋อเหรียญแก๊งเหรอ
ใช่ต้องมีเหรียญข้าวแกงด้วยนะครับ
เอาเหรอ เหลือแก
ต้องมีเหรียญแก๊ง
มึงไปคราฟมาดิ มันคราฟได้เลยปะ
ได้ได้ได้
น่าจะมีอยู่แล้วแหละระดับเนี้ย
ผมต้องไปคราฟที่ตู้
เออเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรออยู่นี่แหละไปกับไปเลย
พี่ตะวัน เดี๋ยวฮะเดี๋ยวพี่ตะวันเสกรถให้ก่อนก็ได้นะไอ้คันนั้นนะ
เอออยากเห็นอ่ะขอดูรถหน่อยดิ
เป็นรถตัวเกมมาลง
เอาเลยไหมอันนี้หรือจะเอามาดูก่อน
ได้ได้ได้ลุงเอาเลยไอ้ยพี่ตะวันเอาเลยครับ
เอาให้ใครเอ่ย
อาวุธเขามีครบไหมมึงไม่ต้องถามหรอกไอ้เหี้ยมึงดูรถประมูล2 คันประชาชนมึงคิดว่าไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่มีอาวุธ กู ฆ่ามันเลยไอ้เหี้ยถ้ามันไม่มีอาวุธอ่ะเดี๋ยวกูจะไปหามันเนี่ยอะถ้ามันไม่มีกูเอามันเข้าแก๊งกูฆ่าเอาแต่รถเลย เฮ้ยมึงมีอาวุธอะไรเนี่ย
ผมมีแค่ สนับห้ากับปืนห้าครับ
มึงดู
วิบไนท์ยังไม่ติดเลยลุงเอ้ย
ไอ้มีแค่ของมันรวยกว่าตัวผมทั้งตัวอีกลุง
แค่แม่งอะแค่แม่งเยอะมากอะไอ้สัตว์
แค่ของมันอะ ทั้งตัวผมยังไม่
แค่แบบ
RF7 อะลุงเอ้ย RF7 อะพี่ตะวัน
เท่าของตัวในตัวเขาเลย
แค่แม่งเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ย
โอ้
แค่คุยอะไรมันวะหุ้ยรถเชี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยมันเอาตาส่วนไหนมองประมูลรถคันนี้มาวะไอ้เหี้ยต้องมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละไอ้สัตว์กูว่า
โอ้ ใจเย็นครับลุง ใจเย็นครับ อย่างน้อยมันก็คือรถประมูลครับลุงเผื่อจะเป็นคันดี
คุยประมูลเชี่ยอะไร120 ล้านคุยรถแบบนั้นอะนะ
ลาบู
เซนเตอร์แฟชั่นนะ
ลาบูลาบูลาบูลาบ
ไอพิงค์ไปตีบอลไก่อะพอไปตีเลยไอที่ออนมีรถยัง
ู ลุงดูดิว่ากลับ
อะไรนะครับลุง
มีรถยังกูมีรถจะเอารถไอพิงค์เอารถเปล่า
มาเป็นยาจกแล้วครับ
ขับแท็กอยู่ครับ
แท็กมันล้าหลังแล้วเดี๋ยวเอามาเอารถให้ ไอพิงค์เอารถเปล่าพิงค์เอาเปล่า
ให้ก็เอาครับ
ๆเหมือนยัง
มาดิ
พร้อมรับเสมอ
แลกไม่ได้นะลุง
อะไรนะ อะไรนะชิโร่
ไม่ปฏิเสธหรอก
ลุง มันยังแลกไม่ได้มั้งครับน่าจะต้องเป็นรีโหลดที่ลุงเปิด
แลกได้นี่ไง กูมาเบิกรถเนี่ย
อ๋อลุงเปิดเป็นกล่องทองใช่ไหมครับ
ใช่กูเบิกเป็นกล่องทองกูได้มาสอง
แต่พอยต์ลุงยังไม่ได้แลกใช่ไหม
ใช่พอยกูมีกระตักหนึ่งอะ
โอ้โห
อุ้ย834ว่ะไอสัตว์ ตะกี้468ปะ ไอชิโร่ รถเราทะเบียนอะไรวะ
อะไรนะครับ
รถเราทะเบียนอะไรอ่ะ
ผมดูแป๊บนึง
468ปะ
ใช่ครับ468 468ลุง468
อันไหนสวยกันมึงดูดิ834กับ468
ผมชอบ468นะลุง
เออกูชอบเหมือนกันเอาเลยพิง เลข
462ครับ
นี่
รถคันนี้ดีจริง อ่ะชิโร่มึงเอาคันนี้ไปเลย ไอ้ที่ออนไม่ให้มีแค่นี้
ขอบคุณครับลุง ผมมีเศษกล่องจูนอันหนึ่งครับเอาไว้ในตัวลุง
มึงก็ไปโจรนะ
อ่ะเศษกล่องครับลุงไม่ใช่กล่อง
อ๋อกูมีอันหนึ่งอ่ะ แป๊บนึงกูรับคนเข้าแก๊งก่อนไอ้ตี
ขอลองใส่หน่อย
ไอ้ตีมึงเอาแฟชั่นเปล่า
ไม่เป็นไรครับลุงโอไม่เหลืออะไรแล้วจะไปตีสนับบวกห้าเติมตีสนับบวกห้า
กูมี 4,000กูมี 4,000 กว่าเนี่ย
อยากตี
เอาครับเอาครับลุง
เอาครับเอา
โมไม่เชื่อ
อ่ะถามชิโร่ไอชิโร่เรามีตั๋วแฟชั่นเท่าไหร่
เหลือ3,000ใบครับ
เปิดอะไรเยอะขนาดนั้น
3,000 ใบ
โมแล้วไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้น 3,000 ใบ
อ่ะมึงช่วยมันดูดิมึงช่วยมันดูดิไปมึงกิฟให้มันมึงกิฟให้มันดิมึงกิฟให้มันดิ
เอาไปถมที่หรือไง ไอออนเอากาแฟไปน้องเลขอะไร
ขอบคุณครับพี่ชาย
กิฟให้มันดูดิชิโร่
หก
เลขอะไรนะ
สีลาบูบูสีชมพูหน่อย
เจ็ดสองหกเจ็ดสอง หกเจ็ดสอง
เอาไป ตีขอดูด้วย
พี่ขอลุงสิ
ไม่เอา
ไอตีดูดิเนี่ยไอตีดูดิดูดิ
ป้อนเลยนะ
เฮ้ยอย่าปล้นให้ดู
ป้อนจริงเลยนะ
เขาให้ดู
ให้ดู
เรียกเบิ่งเลย
อาเดคูราเกเนโอ้กูปล้นไม่ได้อ่ะปล้นไม่ได้ปล้นชิโร่ไม่ได้ดูกันเองเลย
นั่นแหละ ไหนวะ
ไหนวะ
เนี่ยลุงข้างไวเบนะครับ
ไหนไง
ไม่ม
ไหนวะ
เศษไวเบ
ี ไม่มึงกิฟให้ตี
โอ
ไม่มี
้
เลยมึงกิฟให้ตีเลย
ขาหลอกลวง
อ๋อมันปล้นไม่ได้มั้งมันถือว่าเป็นแฟชั่น
ขาหลอ
เอาไปตี
มั้ง
กลวง
เลขอะไร
ไอ้เหี้ย576
มันเก็บข้างในแฟชั่นได้มั้ง
ฮะ
บอกแล้วพวกกูอ่ะ
กรอกมา 914ใบ
บอกแล้วพวกกูสุลต่าน ไม่เชื่อกู
ยกเลิกยกเลิก
561ครับพี่
ว่ากูมันสุลต่าน มึงแบ่งให้มันนิดนึงก็ได้ให้มันคราฟอย่างละตัวให้ตีไก่อ้อนอ่ะไก่พิงอ่ะ
ในพี่ตีขโมยไปแล้วครับลุง
ไม่ขโมย
ให้มันอย่างละตัว
กำลังจะกรี๊ดมันกรี๊ดให้
ไหนจะเอาตัวไหนครับไปเลือกมาเลยนะ
ครับสีชมพูให้หน่อย
มึงเอาไปคราฟเองสิมึงก็ให้มันเอาไปคราฟเองดิเฮีย
เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าพวกกูคราฟให้เข้ากลับไปเป็นของมือสองนะ ไอ้เฮียชิโร่มันเอาตุ๊กตาไปชักว่าวด้วยประจำมึงจะเอาน้ำเชื้อมันไปด้วยไหมล่ะไอ้สัตว์
อ่ะถูก <laughs>
เฮ้ยแล้วก็ไอ้นี่สมาชิกแก๊งใหม่ มานี่มานี่มานี่แก๊งใหม่
ใครอ่ะ
นี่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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนใหม่
ผมชื่อตูมตามครับ
นี่มันชื่อตูมตามไอ้ตี
เนี่ย
492
เออเนี่ยเพชรชั้นดี
2
มัน
เลย
ใครอ่ะมึงใครอ่ะ
ใช้เท่าไหร่พี่พิงอันไหนอะ
30กับ2 อัน
ฮะ
ตุ้มตามมาจากไหนอ่ะ
มาจากประชาชนครับ
มีอะไรบ้างนี่ตุ้มตาม
มีแค่สนับห้ากับปืนห้าครับ
โอ้มีเยอะกูอีก
มันใช้คำว่าแค่อะพี่ตีพี่ดูดิมันใช้คำว่า
มีเยอะกูอีก
ไม่ก็ฟิตไม้
แค่
ไอ้เหี้ย
ผมยังไม่ติดไง
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้เบสครับ
โอ้แล้วดูน้องกูดิน้องกูยังถือไม้บวกสี่โง่อยู่เลย
มึงถามกูดิว่ารถราคาเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย รถอะไรมึงมีรถอะไรวะน้อง
รถไฮไลท์คันเนี้ย
ฮะ รถไฮไลท์ตอนไหนเนี่ยไฮไลท์ไหนนี่ ไฮไลท์ล่าสุดหรอหรือว่าอะไรกูจำไม่ได้เลย
ล่าสุดครับล่าสุดครับ ล่าสุดนี้ครับ
ใช่หรอมีคันนี้ด้วยหรอล่าสุด
ใช่ใช่180 ล้าน
มึงว่ามันเอาตาไหนมองว่ามันไอ้นี่มันถึง180 ล้านไหมไอ้เต๋มึงช่วยบอกกูหน่อยดิไอ้เหี้ย
ไม่แล้วลุงต้องถามพี่เอกเอาว่า
มึงโดน มึงโดนคนประมูลขายหลอกขายแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้ขายผมมีคันนู้นอีกคันนึง
โง่จังวะเนี่ย
ใกล้ไอ้เหี้ยไอ้คนไอ้พิธีกรประมูลมัน
เอาคัน
เออ
บ้าไอ้เหี้ยกูไปเชื่อมัน
มันหลอกขายมึงแล้วไอ้เหี้ยมีแต่ควายที่ซื้ออ่ะไอ้เหี้ย180 ล้านมึงดูดิเนี่ย
เฮ้ยมึงตีเหรียญมายัง
20 ล้านกูยังคิดหนักเลย
มึงตีเหรียญมายัง
ยังครับผมก็รับเพราะพี่ตะวันจะให้ไปแต่งรถก่อนนะครับ
อ๋อเฮ้ยมึงไปตีเหรียญก่อนดิเอ้ยงั้นไปกูไปเรเบลก่อนก็ได้ปะปาตีเดี๋ยวไป
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับ
ขึ้นบอลเรเบลกันปะ ชิโร่ปะ กูอยู่เรเบลนะมึงมาเรเบลนะ
ไม่มี
ได้ครับเดี๋ยวตามไปครับ
ไอ้เหี้ยตุ้มตามมันน่าจะ ตามันน่าจะไม่ถึงอ่ะซื้อรถ180 ล้านมาโคตรโง่เลยอ่ะ
ไม่อะไรครับตรงมันรวย ตามมันไม่ถึงแต่มันรวยนะครับลุง
ตอนนี้เราต้องเอาคนเรากลับมารันก่อนสัตว์ หายหมด เราจะทำธุรกิจอะไรได้บ้างวะ ที่จะสืบทอดเจตจำนารมณ์เหมือนที่เฮียสมมันทำในเซิร์ฟหลักอ่ะ อาชิโร่
ถ้าตอนนี้ปล่อยเช่ารถโลก็ได้ครับ
แล้วเรามีรถโลปะ
เนี่ยลุงเอาบัตรการ์ดแฟมแรกครับ400โล
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ก็คือถ้าทุกครั้งที่ลุงสนับสนุนมาผมก็ต้องเอาบัตรมาแลกเอา400โล
เออ
แล้วปล่อยเช่าเรื่อย
เออมึงก็เอาเดี๋ยว
ๆหรือไม่ก็ปล่อยกูกับแก๊งใหม่ๆเยอะน่ามีอันนี้อยู่ครับ
เออ
ผลได้อยู่
แก๊งใหม่มันก็ปล่อยราคาถูกไปก็ได้
ผมปล่อยถูกตลอดแล้วไม่ค่อยเก็บแพงเลยเน้นกินเรื่อยๆเลย
แล้วตอนนี้ได้ทำอยู่ปะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าขึ้นอาวุธให้คนในแก๊งไงลุงมันต้องใช้ก่อน ก็แบบขาดหายไปแล้วก็ไอเอาไว้ซื้อก่อนตอนนี้มีอยู่27 ล้านนะครับลุง